สวัสดีครับวันนี้ช่อง s p อะไรแต่งครับวันนี้เราจะมารีวิวแคมพิงสุพรรณใส่ลูกเดิมนะครับที่เราจะจำหน่ายอยู่นะครับสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ s p อะไรแต่งเหมือนกันครับเพจ s ออะไรแต่งหรือช่างโกนะครับโกวิด SP นะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ผมใส่ให้รถเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ผมทําการติดตั้งไปแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวติดเครื่องให้ฟังว่าเสียงแคมเป็นยังไงนะครับแล้วผมจะแกะให้ดูเลยว่าผมใส่จริงไหมนะครับลูกค้าที่ซื้อกับผมไปนะครับซื้อในเพจหรือจะซื้อกับทางเฟซผมนะครับเอพีรแต่งนะครับถ้าลูกค้าไปใส่ถูกวิธี ยังไงก็เสียงเงียบแน่นอนครับอันนี้รีวิวให้ดูครับเป็นแคมลูกเดิมใส่เวฟร้อยสิบไอครับรับประกันใส่แล้วหน้าไมา่ร้อยสาบวกแน่นอนครับแคมท่อสเตอร์ครับวิ่งสบายสบายครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาติดเครื่องให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาติดเครื่องให้ฟังแล้วหะเราจะติดเครื่องเสร็จแล้วเราจะมาแกะให้ฟังกัน,นครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงกันใกล้ๆเลยนะครับเข้าไปใกล้ๆฟังใกล้ๆเลยนะครับอันนี้เราได้ทำการจูนกล่องไปเล็กน้อยนะครับ ูนกล่องเดินหอบไปเล็กน้อยนะครับน,นี้ผมรีวิวให้ดูอันนี้ที่ผมใส่คือเบอร์นี้เลยนะครับสนใจสอบถามได้นะครับเพจเอะไอะไรแต่งครับหรือคอมเมนต์ต้าล่างคลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้แล้วก็ ราคาอยู่ที่800บาทลดจะส่งนะครับแต่เกิดว่าเป็นโปรโมชั่นต้องคอยดูในไลฟ์สดนะครับเราจะมีราคาโปรโมชั่นให้แต่ตัวนี้ราคา800บาทลดจะส่งนะครับรับประกันของแท้แน่นอนครับถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับสำหรับกิ่งสุพรรณนะครับเพราะว่าผมเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับอันนี้ให้ฟัง เดินเงียบเดินนิ่งครับเดินเงียบเดินนิ่งรับประกันว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับให้ช่างติดตั้งถูกวิธี0.13ทั้งไอเดียเสียครับรับประกันว่าเงียบแน่นอนเงียบนิ่งเหมือนในคลิปแน่นอนครับลูกค้าต้องประกอบถูกวิธีนะครับถูกมาถูกอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมา แกะให้ดูเลยนะครับอันนี้อันนี้เราใส่จริงเราก็ต้องรีวิวให้ดูจริงๆนะครับว่าเราใส่จริงๆนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับลูกค้าไปใส่นะครับโซ่เหล่าลิ้นนะครับลูกค้าต้องต้องดูนะครับถ้ามันย่อนมันยานนะครับมันก็มีเสียงนะครับอันดับแรกเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับก่อนที่จะทำอย่างอื่นให้มันแรงเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับ ไอดีและไอเสียนะครับเดี๋ยวผมขยับเข้ามาใกล้ๆให้ดูครับไอดี ID และไอเสียนะครับตั้งที่ศูนย์จุดหนึ่งสามนะครับสำหรับเวฟบร้อยสิบไอนะครับสเปคนี้ยังไงก็เงียบครับผมเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูครับว่าเราใส่ไปจริงๆ เราตัดจำนายจริงใส่จริงแล้วเราต้องรีวิวของจริงนะครับรับประกันว่าลูกค้าได้ของจากทางร้านไปนะครับเอาไปใส่ให้ถูกวิธีครับยังไงก็แรงและเงียบด้วยนะครับนี่นะครับของแท้รับประกันนะครับเลเซอร์อ นะครับซึ่งนี่นะครับลูกค้าได้ของไปแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเลเซอร์นะครับตัวที่เราใส่ยอยู่ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับมีเลเซอร์เรียบร้อยนะครับ รับประกันของแท้แน่นอนครับอันนี้เรารีวิวให้ดูเลยว่าเราใส่จริงๆฟังเสียงกันจริงๆนะครับโอเคตั้งวาวไอดีที่0.13ทั้ง ID แเสียนะครับ แล้วก็ที่สําคัญนะครับน็อตฝาสูบถึงสี่ตัวนี้นะครับถ้าเราทําการรื้อหรือประกอบนะครับเข้าไปใหม่นะครับอัตราการขันแน่นนะครับอยู่ที่สิบนิวตันเมตรนะครับ โอ้ยพูดผิดครับ1น0 110ิน้ิวตันเมตรสำหรับเวฟบร้อไอนะครับ110นิวตันนะครับถ้าขันตึงมากจนเกินไปนะครับมันจะทำให้เกิดการบีบของฝานะครับทำให้มาบีบลูกปืนแคมนะครับทำให้ลูกปืนแคมหมุนไม่คล่องตัวนะครับแล้วก็เกิดอาการเหนียวหลังทำให้ลูกปืนแคมแตกบ่อยนะครับแตกง่ายนะครับ ราะว่ามันใช้แรงบีบของน็อตเข้าไปนะครับทําให้หน้าสัมผัสแรงกดตรงนี้ทําให้ป่าลูกปืนมันแน่นขึ้นนะครับเวลาไขก็ใช้ประแจปอนกันครับเพื่อความมาตรฐานนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรีวิวคลิปให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเสียงเงียบจริงไหมสำหรับแคมเฮงสุพรรณนะครับอันนี้ผมรีวิวให้ดูแบบเห็นเห็นเลยนะครับ ยิ่งกว่าเจ้าของมารีวิวให้ดูนฮะอันนี้รีวิวให้ดูเพราะว่าผมจะจําหน่ายเองด้วยแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะครับว่าลูกค้าซื้อไปแล้วรับประกันเสียงเงียบแน่นอนครับเวฟร้อยสิบไตัวไม่เกินปีสองพันยี่สิบนะครับสําหรับบล็อกนี้นะฮะส่วนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั้นกาลังมาอยู่นะครับเดี๋ยวพอมาแล้วเราจะมารีวิวให้ดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง y o u u u b เอพีะไรแต่งไว้ด้วยครับแล้วก็ครบ15,000ผู้ติดตามนะครับสำหรับในช่อง y o u t u เอพีะไรแต่งนะครับครบ15,000ันซับนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจกท่อเฮงหนึ่งใบครับผู้ผู้โชคดีอะ่ะจะได้หนึ่งใบครับสามารถเลือกรุ่นเวฟนะครับตระกูลเวฟนะครับได้เลยครับไม่ไว่าจะเป็น1 1อยบ ร้อยยี่สิบห้าดมซูเปอร์ครับร้อยประวนันแล้วก็ร้อยยี่สิบห r i เลือกรุ่นมาได้เลยครับสเปคเลือกได้เลยครับสำหรับลูกค้าที่ได้นะสำหรับผู้โชคดีที่ได้นะครับขอบพระคุณมากครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ครบ15000พ์ซับด้วยนะครับแล้วเรามาแจกกันแล้วก็ ขอให้ผู้โชคดีดูคลิปผมอยู่นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนให้ดูกันอีกก็ขอบพระคุณครับ